เออ
Superhuman Samurai สมัยก่อนอย่างที่เล่าผมมันชอบอุลตร้าแมนมาก ก็เลยจะค้นหาเกี่ยวกับที่มันเป็นอุลตร้าแมน ซึ่งบางทีเราก็ซื้อมาผิดนึกออกไหมอย่างเราซื้อแบบพวกมิลเลอร์แมนมาหรือว่าไกเฟิร์สอ่ะมันมี Color Timer คล้ายๆกันอะไรเงี้ยน่ะนี่คือหนึ่งในนั้น ไม่หนำซ้ำไม่ได้ดูภาคญี่ปุ่นด้วยมาดูภาคฝรั่ง กับ Superhuman Samurai Syber-Squad นะครับ ก็เป็นซีรีส์แนวฮีโร่ไซไฟนะของทางอเมริกันออกอากาศในช่วง 9495 โดยดัดแปลงมาจาก footage ของฝั่งญี่ปุ่นนั่นก็คือนักสู้คอมพิวเตอร์กริดแมนนั่นเองแปลงให้เข้ากับทางฝั่งอเมริกันมากขึ้นเนาะก็เหมือน Power Ranger เนื้อเรื่องเนี่ยจะเกิดในยุคที่แบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเริ่มมีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นเนาะแบบว่ามันเริ่มเป็นจอแก้วแล้วพระเอกที่ชื่อว่าแซมคอลลินเนี่ยทำวงดนตรีกับเพื่อนๆด้วยมั้งแล้วก็กำลังจะอัด demo กันอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไม่ผิดเขาซ้อมกันอยู่ เขาก็ได้หลุดเข้าไปในโลกของดิจิตอลนะแล้วก็แปลงร่างเป็นฮีโร่ที่ชื่อว่าเซโวแล้วก็ต้องทำการปกป้องเครือข่ายคอมพิวเตอร์จากไวรัสร้ายแรง ซึ่งตัวร้ายหลักของเรื่องเนี่ยจะชื่อว่ากิโลคานจะคอยแบบสั่งการเด็กหนุ่มอีกคนนึงที่เป็นแบบไฟไม่ดีนะชื่อว่ามาร์คฟลิงคือผมอะไม่รู้จักกิดแมนมาก่อนนะผมพูดตามตรง ผมรู้จักไอเนี่ยเรื่องแรกเว้ยแล้วเรามาเห็นเฮ้ยไอนี่มันเอ้าไม่ใช่ซามูไรไซเบอร์สควอตหรอ <laughs> ตอนที่เห็นกิดแมนครั้งแรก
<laughs>
เราก็รู้สึกว่าเออ footage ของญี่ปุ่นที่เขาซื้อมาทำเนี่ยมันดีมากเลย special effect ทำดีมากเลย เราก็เลยแบบมาตามซีรีส์กิดแมนที่หลัง